มาจากจันทบุรี
มาจากจันทบุรีหลายปีแล้ว
สาธุ
ประมาณ20-30 ปีพอแล้วป่ะ
<laughs> ของดีนะครับ เป็น เขาเรียกว่า ครับผม พบกับเรา ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบครับผม วันนี้เรา มาเยี่ยมผู้ชายซะหน่อย สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ขวัญเอิบ
ครับผม
อันนี้คือ
อันนี้สารประกรรม
สารประกรรม
เอามาจากจันทบุรี
สาธุสาธุเด้อ เท้าเอ้ยนี่ก่อนเจ้าจู ทะเลอาเจียงกี่เชิงเนี่ยนี่คิวบาวางเอ้ยนี่หนูเท้า
เอากลับมาคืนเขารักษาไม่ได้
มาจากจันทบุรี
มาจากจันทบุรีหลายปีแล้ว
สาธุ
ประมาณ20-30 ปีพอแล้วป่ะ
<laughs> ของดีนะครับ เป็น เขาเรียกว่า หมอช้างอีกหนึ่งท่าน หมอ เท้า
สารงาม
สารงามครับผม สาธุดลบันดาลให้ FC
เรื่องขึ้นมาเพราะ
มี ความเจริญรุ่งเรืองคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะครับอายุมั่นขวัญยืนสาธุ วันนี้ ช่องกวยอาเจียงถือว่าเป็นครั้งแรก เข้ามาเยี่ยมน้องผู้ชาย ก็เราจะมาทาบทาม หนุ่มหล่อซะหน่อย ทาบทามนี่ไม่รู้ว่าคิว ได้กี่คิวผู้ชายนี่ ช่วงนี้กำลังเนื้อหอมเลยผู้ชาย สาวๆ รอเพียบเลย โอ้ จะเข้าหลัก
เข้าหลัก
อ๋อจะเข้าหลัก
ตอนเย็นนะครับ
เข้าหลักตอนเย็น ผู้ชายวัยกี่ปี
16 ปีครับ
16 ปี นี่ครับ ก็เป็นช้างที่ มีหุ่น ค่อนข้างที่จะ ดูดีครับ FC หล่อเหมือนกันครับหล่ออีกหนึ่งเชือกนะครับ เป็นครั้งแรกด้วยนะครับที่ผมเข้ามา ก็วันนี้เราจะมาทาบทาม ซะหน่อย ไม่รู้ว่าที่ภูทรายนี่คิวกี่คิวนี่ภูทราย3 คิว 3 หรือ 2 3 คิว อ๋อ ก็เป็นช้างที่มีหุ่น ดีเหมือนกันนะครับ FC ดูนะครับ ก็หนุ่ม 16 ปีก็ รุ่นราวคราวเดียวกับพี่แก้วนะครับ ปฏิกิริยาอย่างนี้คือกลัวนะครับ FC ดูเกร็งๆเนาะ เหมือนดูเกร็งๆ <laughs> ก็เป็นหนุ่มรูปหล่อเหมือนกันนะครับ ก็ต้องรออีกประมาณ3คิว ว่าจะเอาทับทามไป ทับ คุณแม่การดาซะหน่อยนะครับเพราะว่าคุณแม่การดา ดูแล้วไม่ติดนะครับ ก็ตามหลักแล้ว ภาษาช้างนี่ เพศเมียนะครับ จะเป็นคนมาขอสินสอด ให้เพศผู้ ไม่เหมือนคนเรานะครับคนเรานี่ ผู้ชายจะ ไปทาบทามผู้หญิงก่อนนะครับ แต่ว่าช้างนี่ ผู้หญิงมาทาบทามผู้ชายนะครับ หนุ่ม17 ปี 16 ปี16ย่าง17 16ย่าง17ก็ถือว่า หล่อเลยนะครับ ก็เป็นครั้งแรก ที่ ได้มาออกช่องกวยอาเจียง <laughs> ออกแบบเต็มตัวก็วันนี้แหละครับ ถือว่าโตเร็วไหม
โตเร็ว
โตเร็วเนาะ
งาออกเร็วมาก
งาออกเร็วเหมือนกัน แต่ก่อนก็เป็นช้างแถวๆบ้าน
บ้านพี่มาน
แม่ควานเองครับแม่ควาน แถวๆ ควานไม้ แต่ก่อนเป็นช้างอยู่ บ้านสำโรงพิมานนะครับ โอ้ เลี้ยงมากี่ปีแล้วนี่ มาอยู่กับเรากี่ปีแล้วครับ
ประมาณ10 ปีเลยครับ
10 ปี ก็ตั้งแต่อายุ
7 ปี
17 ปี
นี่มาตั้งแต่7 ปีแล้วครับ
7 ปี 7 ปีนี่ แรกๆนี่หุ่นเขาจะเป็นประมาณแบบไหน
ก็ อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
ดูไม่ได้จำไม่ได้
ไม่ได้เลยกันถอยหลังเลย
ไม่ตอนหุ่นแรกๆนะ
ฮะ
หุ่นเขาจะเป็นหุ่นแบบไหน
โอ้เพียวๆเลยครับตัวนี้เพียวๆที่
ตอน เพียวๆบาง
บางๆท้องป่องๆเลย
ๆอ๋อท้องป่องๆบางๆ
บางๆไง ไม่คิดว่ามันจะสูงขนาดนี้ครับ
ใช่ครับไม่คิดว่าจะตัวใหญ่ขนาดนี้
ครับ
งาออกสวยด้วยนะครับนี่ สำคัญคือเป็นช้างที่มีสีผิว ค่อนข้างที่จะสวย สีผิวสวยนะครับนี่เป็นผิวแบบ เนียนๆเนียนๆนะครับ ผิวเนียนแล้วก็ เผือกก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่
ทีนี้นะเพิ่งออกแล้วออกเริ่มออกลายแล้ว
ออกเผือก
ออกเปลือก
ครับ
ตอนนี้จะออกเริ่มออกแล้ว เริ่มมีลายให้เห็นแล้ว
<laughs> ตกมันครั้งแรกอายุเท่าไหร่
10 กว่าปีครับ
10 ปีตกแล้ว
11 ปีนี่แหละครับ
โอ้ตกเร็วนะ
เพราะว่าเขาผสมพันธุ์ตัวเมีย
อ๋อเขาทับเป็น
เลยตกเร็วเลย
ตั้งแต่อายุ
อายุ9 ปีครับ
โอ้ ไม่ธรรมดา9 ปี ตอนนี้มีทายาททั้งหมด
3 เชือกแล้วครับ
3 เชือก
เหลืออีกตัวนึงใกล้คลอดแล้วครับ รอลุ้นอยู่ครับ
อ๋อ เหลืออีกเชือกหนึ่ง
ครับรอลุ้นอยู่
ภาษาควานก็คือว่า ตอนตกมันแรกๆดื้อไหม ถ้าถามควานนี่ดื้อไหมดื้อ
อะไรนะครับ
<laughs> ไม่ใช่ถามว่าตกมันครั้งแรกนี้ดื้อไหม
โอ้เข้าไม่ได้เลยครับ <laughs> ได้ยินเสียงควรไม่ได้เลย
โอ้
จะเอาโดนสายยางให้กินก็ยังกินไม่ได้เลยนะครับนี่
ตอนครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
ครับครั้งแรกเลย พ่อควรก็โดนเหมือนกันครับ ครั้งแรกโดนเลย
คือยังไงอ่ะเขาเรียกว่า
วิ่งหนีทันนะครับ
เราก็
ไม่รู้ใจครับ
ใช่เรามาใหม่ๆ
ตกมันแรกเลย ครับตกมันแรกไม่ค่อยจะรู้ใจกันเท่าไหร่นะครับ อ่านทางกันไม่ขาด <laughs> ไม่โดนเลย
ก็วัยรุ่นเนาะธรรมดาครับ ช่วงนั้นคือ ควานก็วัยรุ่น
ควรก็ไม่รุ่นเลย
ช้างก็กำลังเข้าสู่วัยรุ่น ธรรมดาแล้วครับต่างคนต่างห้าว
ต่างคนต่างห้าววันนี้
ต่างคนต่างห้าวเข้าหากัน ก็เป็นเขาเรียกว่า ประสบการณ์
ประสบการณ์เลยครั้งแรกเลย
มีประสบการณ์
รู้ใจกันเลย
ใช่ครับตั้งแต่ครั้งแรกก็มาจนถึงปัจจุบันนี้ก็รู้ไส้รู้พุงกันแล้ว
ครั้งแรกเลย รู้ใช่แล้ว
รู้ไส้กันแล้ว
อ่านเกมอ่านทางแล้ว
<laughs> รอครับรอ ไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้นะครับ
ไม่คิดว่าจะสวยเหมือนกัน
ใช่ครับ ก็เป็นถือว่า16ย่าง17ปี
ครับ
ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับรอ ก็มาทาบทาม ยังรออีกประมาณ3คิว
3 คิว
3คิว3คิวนี่คือ เข้ามาสาใช่ไหม
ครับ
โอ้นาน
แห่งานเสร็จครับเพราะว่ามันต้องแห่งานครับ
คือรับงานด้วย
รับงานด้วย
ถ้าจะทับก็คือทับเลย
ครับทับเลยครับ ต้องแยก
ถ้ารับงานก็คือไม่ทับ
ครับ ต้องแยก ถ้าทับแล้วจะไม่แห่งานนะครับ
ก็เขาเรียกว่านิสัยบางเชือกไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันนะครับ ก็อยู่ที่เรา เขาเรียกว่าอยู่ที่เราแบ่งสัดส่วน แบ่งว่าเราจะเลือกไปทางไหน
ใช่จะเรียกไปทางไหน
อันนี้ไม่ได้เปรียบเทียบใส่ใครนะครับ <laughs> แค่ความคิดส่วนบุคคลนะความคิดส่วนบุคคลนะครับ
เพื่อความปลอดภัยด้วยนะ
ความปลอดภัยครับผม
เพราะว่าเขาหวงตัวเมียครับช้างพ่อพันธุ์
ธรรมดาครับเป็นปกติ
กลัวเขาหวงตัวเมียนะ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเขาเดินไป กับตัวเมียสองเชือก
ครับ
ถ้ามี พลายอื่นเข้ามานี่
ครับ
จะเป็นอันตรายเลยอย่างนั้นนะครับใช่ครับ
เพราะว่าช้างพ่อพันธุ์ ต้องระวังเป็นพิเศษ
ครับผม
เพราะว่าอารมณ์ก็จะเปลี่ยนตลอดนะครับ วันนี้อาจจะดีวันข้างหน้าก็ยังไม่รู้นะครับเพราะว่า
ใช่ครับ
ตัวเมียครับ ตัวเมียก็เหมือนสายล่อฟ้าเลย
<laughs>
<laughs> ช้างพ่อพันธุ์
ถ้าตัวเมียเชือกไหนที่มีฮอร์โมนแรงๆหน่อยก็เอา
ครับขี่ยากเหมือนกัน
ครับผมขี่ยาก คืออาจูเขาจะ ออกตลอด 24 เลยนะครับนี่ถ้าเป็นช้างพ่อพันธุ์จริงๆนะครับนี่
ออกตลอดนะครับ นี่อ้วนขึ้นอีกแล้วนี่
อ้วนครับอ้วนครับอ้วนมากเลย
อ้วนขึ้นเลยนี่
<laughs> อ้วนมากเลยตัวดำเมื่อมเลยครับ
งานก็ใกล้เข้ามาแล้ว
อ้วนครับ ดูแค่ขาหน้าขาหลังก็รู้แล้วนะครับ ก็วันนี้เรามาเป็นครั้งแรกนะครับมีอะไรจะฝากไหมฝากได้นะครับ <laughs> มี YouTube ไหม
นะ
ช่องอะไรเอ่ย
ไม่มีครับ
มีแต่ TikTok
มีแต่ TikTok ครับ
TikTok อะไรครับ
TikTok พังทองเงินนะครับ
พังทองเงินก็ฝากแม่ๆ FC กดติดตามให้ด้วย
ครับขอบคุณครับ
ไม่ใช่เยอะแล้วล่ะครับเป็นแสนแล้วยัง
นะ200,000แล้วครับ
200,000แล้วโอ้เยอะแล้วครับเยอะกว่าผมอีกของผมแค่190,000เอง อันนี้200,000แล้วนะครับโอ้ดังแล้วดังแล้วงั้น <laughs> ก็เรามาทาบทามน้องผู้ชายนะครับ
ครับ 200,000 แล้วครับ ครับ
ก็ยังรออีกประมาณ3คิว
3 คิว
3คิว
ประมาณช่วงเข้าพรรษานั่นแหละครับ
ครับผม ก็จะพาแม่กันดามาสู่ขอหน่อย <laughs> ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
ครับ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผมสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีสุดรอ